เป็นไงล่ะสมการรอคอยมาก ๆ กับคอนเสิร์ต 2NE one ในรอบ สิบ ปี พอรู้ว่า 2NE one จะ comeback ก็รีบกดบัตรทันที ใครเป็นแบ็คแจ็คแบบเราบ้างคอมเมนต์กันมาหน่อย รอบนี้เรายืนบัตรยืน โคตรมันมันมาก ๆ เต้นจนลืมถ่ายอะ เอาจริง ๆ เวอร์แต่ตอนเริ่ม แสงสีเสียงอลังการสุดๆ โห มองแดนเซอร์ชายไม่หยุดคือเสี่ยวมากป้าจะเป็นลม พี่ๆเขาอายุ สี่สิบ กันแล้วยังเต้นแบบจึ้งอยู่เลยพลังงานแบบโอ้โห ไม่มีถอย หน้าสวยมากเซอร์ไพรส์ปาร์คบอมมากๆ เห็นว่าลดน้ำหนักหนึ่งปีเพื่องานนี้เลย นางจึ้งจริงๆนะนางเป็นคนสวยแบบยอมรับคือสวยตาแตก คอนเสิร์ตดีไม่มีบกพร่อง คุณพี่ ซี แอล ก็เป็นตัวแม่สุดๆ แมงบอมบอม คืออยากให้นางจัดอีกจริง ๆ นะ มันสนุกมันมันมากกระโดดไม่หยุดเลย เห็นว่ามีข่าวแว่วๆเขาจะจัด encore คอนเสิร์ตนะจ๊ะ ใครที่อยู่ไทยเตรียมตัวเลยรู้งี้ซื้อบัตรทั้ง สาม วันดี